โลกถูกความท้าทายอย่างยิ่งใหญ่จาก สอง เหตุการณ์นะครับ หนึ่ง คือไวรัส สอง คือราคาน้ำมันตกต่ำ แต่ละประเทศตอนนี้เนี่ยอยู่จุดไหนกันแล้วครับ บางคนเจ็บปวดแทบเจียนตาย บางคนกำลังยืนยิ้มอยู่หลังม่าน เดี๋ยวใครเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงสถานการณ์ของโลกตอนนี้นะฮะที่แบบว่าเจอศึกหนักทั้งสองด้านทั้งเรื่องของไวรัสเองก็ตาม หรือเรื่องของราคาน้ำมันตกต่ำนะครับ แต่ละประเทศเนี่ยกำลังรับมือจัดการกันยังไง หรือว่าใครเจ็บมากเจ็บน้อย และใครกำลังยืนยิ้มอยู่หลังม่านนะครับเบื้องต้นผมขอแบ่งเป็นสามกลุ่มก่อนนะครับหนึ่งครับกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่แบบเจ็บปวดเจียนตายเละเทะแล้วนะฮะสองคือกลุ่มที่แบบเจ็บแหละแต่ยังทนได้และก็มีผลประโยชน์เบื้องหลังนะครับสามครับคือกลุ่มที่แบบยิ้มเลยนะครับยืนยิ้มอยู่หลังม่านดูคนตีกันอะไรอย่างเงี้ยฮะอันแรกก่อนครับอันแรกก่อนนะนั่นก็คือเรื่องของใครที่เจ็บปวดที่สุด จากสถานการณ์ครั้งนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าคนที่เจ็บปวดก็คือคนที่เป็นผู้ผลิตน้ำมันนะครับหรือผู้ส่งออกนั่นเองเพราะเนื่องจากราคาน้ำมันที่ตกต่ำเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยต้องเจ็บปวดด้วยนะครับแต่คุณอย่าลืมนะว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยการขาดทุนอะไรเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะฮะซึ่งถ้าดูในกราฟเนี่ยคุณจะเห็นว่า คนที่ต้นทุนถูกที่สุดเนี่ยครับอยู่ฝั่งข้างล่างเนี่ยก็จะได้แก่พวก กลุ่มตะวันออกกลางนะครับ ยู เอ อี นะครับอิหร่านนะครับรัสเซียนะครับซาอุดิอาระเบียคูเวตนะครับซึ่งตั้งแต่พวกนี้เนี่ยก็กระทบก็คือกระทบแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีมาจิ้นที่เยอะมากพอที่จะไม่เจ็บหนักไม่ขาดทุนหนักนะฮะแต่พอดูตรงส่วนของข้างบนครับ ยู เค ฮะบราซิลนะครับโหอันเนี้ยอันนี้บราซิลนี่ก็เจ็บหนักกับอุกอักนะครับแคนาดาครับแล้วก็ ยู เอส ครับนอร์เวย์นะฮะแล้วก็พวกแอฟริกานะครับอ่าไนจีเรียต่างๆเนี่ยเม็กซิโกอันนี้ก็ลาตินอเมริกานะครับจะเห็นว่าก็มีต้นทุนราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างอเมริกาเนี่ยสูงถึงประมาณสามสิบหกเหรียญ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเชียวนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาน้ำมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบนะฮะถ้าเป็น ดับเบิลยู ที ไอ ก็ประมาณสิบไปปลายเนาะมันก็ถูกไหมครับอยู่แถวๆนี้ฮะก็น่าจะขาดทุนกันลืมลำนะครับประเทศแรกที่ผมคิดว่าเจ็บหนักที่สุดเลยเนี่ยแล้วก็เข้าสู่การกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ แล้วนั่นคือไนจีเรียนั่นเองครับจากรายงานของสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นะครับก็บอกว่าตอนนี้ไนจีเรียทำการกู้เงินนะฮะ ทั้งหมดนะครับ เจ็ดพัน ล้านเหรียญนะครับจากทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็จากทาง World Bank นะฮะแล้วก็จากทางธนาคารของ African Development ต่างๆนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันมีความน่ากลัวนี้ก็คือไนจีเรียเป็นประเทศหนึ่งนะที่พึ่งพาการ ส่งออกนะครับการขายน้ำมันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้คือเยอะมากนะครับประกอบกับว่าไนจีเรียเนี่ยเป็นผู้นำในทวีปแอฟริกานะครับซึ่งมีการก่อสร้างอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องยอมรับนะครับเติบโตเร็วก็มาพร้อมกับหนี้นะฮะพอราคาน้ำมันตกต่ำเนี่ยประกอบกับเรื่องของไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับทำให้นะฮะชะงักเลยครับรู้สึกขาดทุนต้องทำการกู้เงินนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับโดนบริษัทจัดเรตติ้งเนี่ย downgrade เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะหมายความว่า เออทางไนจีเรียเองจะมีต้นทุนทางการเงินที่ค่อนข้างสูงนะครับเงินทุนอาจจะมีการไหลออกนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่มากขึ้นต้อง เสนออัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเพื่อมีค่าพรีเมียมให้กับนักลงทุนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเจ็บปวดนะถูกไหมฮะในประเทศก็แย่อยู่แล้วต้องกู้เงินมาโปะแถมโดนลดเรตติ้งผมจึงให้ไนจีเรียเป็นประเทศต้นๆที่รับผลกระทบในช่วงนี้เลยครับประเทศที่กระทบอันดับที่สองนะครับผมยกให้สิงคโปร์นะฮะคืออันดับแรกเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยมีผู้ติดเชื้อที่ค่อนข้างเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับและเป็นเมืองเล็กๆนะครับความที่แบบว่ากระเบียดกระเสียดหรือใกล้ชิดกันเนี่ยมันก็มีมากนะฮะประกอบกับว่านะครับมีบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อว่าชินเหลียงนะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดที่เป็นเทรดน้ำมันใหญ่สุดในเอเชียนะไม่ใช่ใหญ่สุดในสิงคโปร์นะใหญ่สุดในเอเชียนะครับที่แบบมีท่าเรือมีเรือมีอะไรเงี้ยเยอะมากทรัพย์สินเยอะมากและทำการปกป้องการล้มละลายก็คือล้มละลายนั่นแหละนะครับคำถามคือว่าเขาทำอะไรผิดถึงล้มละลายนะครับนั่นก็คือผิดพลาดในการเทรดสัญญาฟิวเจอร์น้ำมันนั่นเองนะครับคือเขาคาดการณ์นะครับว่าทางจีนเนี่ยเริ่มเปิดเมืองเริ่มกลับมาบริโภคน้ำมันนะเพราะว่าจีนเองเป็นประเทศที่บริโภคน้ำมันอันดับสองของโลกนะฮะดังนั้นถ้าจีนกลับมาน้ำมันน่าจะเติบโตขึ้นไหมซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่กลับกันครับทางยุโรปเนี่ยกลับโดนหนักเลยนะครับโอเคจีนกลับมาจริงแต่ยุโรปอเมริกาเนี่ยโดนหนักทำให้ demand เนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับประกอบกับการ supply เงิน supply น้ำมันก็ไม่ได้ลดลงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ทำไมฮะเฮ้ยราคาน้ำมันสวนทางกับที่คาดคิดไว้ครับทำให้ บริษัทชินเหลียงเนี่ยขาดทุนไปกว่า แปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็มียอดเป็นหนี้เนี่ยกว่า สี่พัน ล้านเหรียญด้วยนะฮะซึ่งเนี่ยก็ทำให้บริษัทนี้ล้มละลายไปเลยนะครับบริษัทที่ใหญ่ในสิงคโปร์นะคำถามคือว่าถ้าถูกล้มละลายไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีการเทคโอเวอร์นะจะถามว่าพวกท่าเรือพวกท่อน้ำมันแทงน้ำแทงน้ำมันเนี่ยเรือเนี่ยจะใครจะประมูลไปซึ่งอันนี้ก็เป็นความอ่อนไหวของทางสิงคโปร์นะอันนี้ไม่รวมจากเรื่องของไวรัสโควิดที่ลุกลามในประเทศด้วยนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่รับผลกระทบหนักครับประเทศที่กระทบต่อไปครับกันก็พลาดไม่ได้เลยนั่นคือพี่เบิ้มอเมริกาของเรานั่นเองนะครับเนื่องจากอุตสาหกรรม shale แก๊ส shale oil เนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่สูงถึงประมาณสามสิบไปปลายถึงสี่สิบเหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะประกอบกับตลาด ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยตกต่ำลงไปเยอะนะครับซึ่งล่าสุดก็มี ราคาที่ติดลบนะฮะตอนนี้ทำให้บริษัทหลายบริษัทเนี่ยกว่าห้าร้อย company ในอเมริกาทำการยื่นนะครับล้มละลายแล้วนะครับจ่อคิวกันแล้วนะครับประกอบกับตอนนี้ลดกำลังการผลิตไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งนี้หลายคนคงไม่แปลกใจนะเพราะเราพูดกันบ่อยแล้วนะครับโอเคจบแล้วครับสำหรับสามประเทศที่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมีผลกระทบและก็โดนค่อนข้างหนักเลยนะครับต่อไปเรามาดูกันว่าประเทศที่แบบกลางๆนะครับแบบไม่เจ็บเจ็บไหมก็อาจจะมีเจ็บนะครับแต่ว่าเฮ้ยยังมีอนาคตที่สดใสรออยู่นะครับได้แก่ประเทศอะไรบ้างนะครับซึ่งส่วนตัวผมให้สองประเทศนี้ครับนั่นคือซาอุดิอาระเบียกับทางรัสเซียนะครับเนื่องจากอะไรครับหนึ่งคือสองประเทศนี้เป็นผู้ที่มีกำลังการผลิตที่สูงและนะครับและนะฮะมีต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำดังนั้นเนี่ยการขาดทุนเนี่ยขาดทุนไหม ขาดทุนครับแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่เยอะไม่เจ็บหนักเท่าอันอื่นประกอบกับเป็นผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ครับถ้ารายอื่นตายเนี่ยฮะจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเอ่อพลิกหัวกลับคืนมาและสามารถควบคุมราคาได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี เนี่ยก็มีบทวิเคราะห์ที่บอกว่าซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นผู้ชนะนะครับจากสถานการณ์น้ำมันที่แบบล้นโลกตอนนี้นะฮะเขาให้เหตุผลว่านะครับอุตสาหกรรมเชลของอเมริกาเนี่ยครับมันเป็นหอกข้างแคร่มันเป็นสิ่งที่ขวางหวงตาทางกลุ่มซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียมานานแล้วครับเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่มีกำลังการผลิตที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า ในด้วยเทคโนโลยีมันทำให้ได้น้ำมันที่ได้เยอะมากนะครับปริมาณผลิตเยอะมากเพียงแต่ว่าต้นทุนมันยังแพงเท่านั้นเองครับผมขออธิบายภาพน้ำมันให้คนเข้าใจก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ย shale gas shale oil ยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะอเมริกาเป็นผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะครับและนะครับกลุ่ม โอเปก เนี่ยก็คือกลุ่มที่ทำการร่วมมือจับมือของกลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันหรือผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกทาง Middle East นะครับนั่นคือทางตะวันออกกลางนั่นเองมีเหตุผลทำมาเพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อทำให้น้ำมันของเขาเนี่ยนะฮะขายแพงได้อย่างนานที่สุดนะครับคือจับมือกันให้ขายแพงๆว่ากันเถอะดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้นะครับก็จะทำการผลิตน้ำมันส่วนต่างส่วนเกินหรือที่ต้องการเท่านั้นดังนั้นเนี่ยพอมันผลิตน้อยที่จำเป็นปุ๊บราคามันก็จะทำไมฮะก็จะโอเคก็จะสูงนะครับจริงครับตั้งแต่ โอเปก จับมือกันขึ้นมาเนี่ยน้ำมันก็มีแนวที่ดีขึ้นราคาสูงขึ้นนะครับซึ่งตอนหลังทางอเมริกาเนี่ยได้มีเทคโนโลยีชื่อ shale gas shale oil ขึ้นมาทำให้ปริมาณน้ำมันเนี่ยมันเยอะขึ้นมหาศาลนะครับส่วนแบ่งสัดส่วนน้ำมันเนี่ยมันก็เลยเริ่มเปลี่ยนนะครับจากที่กลุ่ม โอเปก ก็ครองส่วนแบ่งเยอะสามารถ manipulate ตลาดได้นะครับแต่หลังจากการมาของ shale gas shale oil ของอเมริกาทำให้สัดส่วนการผลิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับไม่มีอำนาจในการต่อรองเท่าเดิมแล้วเพราะว่าอเมริกาเองก็เป็นรายใหญ่ที่ผลิตน้ำมันเหมือนกันดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยต้องไปจับมือกับทางรัสเซียนะครับนั่นเรียกว่า โอเปก บวกนั่นเองนะครับ โอเปก บวกพันธมิตรนะครับเพื่อที่จะมีแนวร่วมมากขึ้นนะครับในการต่อรองราคาหรือทำการควบคุมราคาน้ำมันให้สูงได้นะครับดังนั้นเนี่ยครับก็ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมอุตสาหกรรมเชลของอเมริกาเนี่ยถึงขวางหูขวางตาเขานะฮะดังนั้นเหตุการณ์เรื่องของไวรัสเองหรือว่าเรื่องของราคาน้ำมันที่ตกต่ำน้ำมันล้นโลกเองเนี่ยจริงอยู่ครับเจ็บครับแต่เป็นการเจ็บระยะสั้นและนะครับและเป็นชัยชนะที่มาด้วยความเจ็บปวดนะฮะคือทางนี้เขียนไว้เลยว่าเนี่ยมันเป็นชนะที่มาด้วยความเจ็บปวดเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยครับถ้าจบสถานการณ์นี้แล้วอุตสาหกรรมเชลของอเมริกาล้มแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่ม โอเปก บวกรัสเซียอาจจะมีอำนาจในการปั่นราคาควบคุมราคาได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้เนี่ยขอไม่วิจารณ์แล้วกันนะคือผมก็พูดตามบทวิเคราะห์นะครับแต่ถ้าเราเป็นคนไทยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะเอออาจจะอยากให้แบบตีกันสิตีกันสิ <laughs> ราคาจะได้ถูกลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยซาอุก็มีนโยบายในการลดการพึ่งพาน้ำมันนะครับก็ตั้งเป้าว่าในปี สองพันสามสิบ เนี่ยจะพยายามใช้รายได้จากทางอื่นให้มากขึ้นนะฮะแล้วก็มีการเอาบริษัทน้ำมันของตัวเอง ซาอุดิอารามโกเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วนะครับตอนหลังก็มีข่าวนะว่าซาอุเนี่ยกำลังจะขายท่อลำเลียงน้ำมันของตัวเองในราคา หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับโดยให้ทาง เจ พี Morgan Chase เนี่ยดูแลนะครับจ้าง เจ พี Morgan ดูแลในการซื้อขายครั้งนี้นะครับแล้วก็ทำการกู้เงินด้วยครับออกพันธบัตรนะครับแล้วก็เพิ่มเพดานหนี้ต่อ จี ดี พี จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะซาอุเนี่ยกำลังจะระดมทุนบางอย่างพูดอย่างนี้ก็ได้ว่ากำลังระดมทุนขายท่อลำเลียงไปหนึ่งอันนะครับสองคือกู้เงินอีกครับเพิ่มเพดานหนี้ของตัวเองครับไม่แน่ครับคุณอาจจะเห็นซาอุเนี่ยทำการลงทุนกับอะไรบางอย่างที่ น่าสนใจหลังจากนี้นะหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับต่อไปเป็นทางรัสเซียครับต้องยอมรับว่าเป็นประเทศหนึ่งที่รับผลกระทบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ยังมีอนาคตที่สดใสรอเราอยู่นะครับเนื่องจากเหตุผลที่ผมเล่าว่าอเมริกาเนี่ยก็เป็นหอกข้างแคร่มานานนะครับถ้า หมดคู่แข่งไปได้ก็น่าจะดีนะฮะรัสเซียเป็นประเทศหนึ่งที่ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะครับแต่ก็ไม่ได้มีรายได้มาจากน้ำมันเพียงทางเดียวนะฮะรัสเซียเนี่ยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยมาจากอุตสาหกรรมพลังงานนะครับแล้วก็เป็นสองในสามของการส่งออกทั้งหมดเลยนะครับและก็มีต้นทุนราคาเนี่ยที่ค่อนข้างถูกนะฮะในอดีตเนี่ยราคาน้ำมันของรัสเซียเนี่ยก็เคยต่ำไปถึงแปดดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทางรัสเซียก็บอกเลยว่าเฮ้ยสู้ไหวถึงแปดดอลลาร์ต่อบาร์เรลและสู้ได้ยาวนานด้วยนะครับก็เป็นคำที่แบบเสียวสันหลังสำหรับผู้ผลิตน้ำมันรายอื่นเลยนะฮะและล่าสุดเนี่ยนะครับรัสเซียก็ทำการลดอัตราดอกเบี้ยของตัวเองประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ต่อสู้เรื่องของไวรัสและก็เรื่องของน้ำมันล้นนะครับก็สรุปนะครับรัสเซียเนี่ยก็เป็นประเทศที่แบบมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างต่ำนะฮะแล้วก็มีการเตรียมตัวมาแล้วว่าต่อสู้ในราคาที่ตกต่ำได้อย่างยาวนานนะครับประกอบกับว่ามีอนาคตที่สดใสรอเราอยู่นะฮะก็จึงเป็นประเทศที่มีดีแล้วก็มีเจ็บเล็กๆภายในตัวครับต่อไปครับผมจะพูดถึงกลุ่มประเทศที่ happy ดีกว่านะครับ happy กับการตีกันแล้วกัน happy กับความขัดแย้งตรงนี้นะครับนั่นก็ง่ายๆแล้วก็คือกลุ่มประเทศที่มีการนำเข้าน้ำมันสูงสุดครับอันดับหนึ่งครับอินเดียนะฮะอินเดียเนี่ยต้องยอมรับว่ามีความสุขนะครับกับน้ำมันที่ลดลงนะครับอันดับสองครับจีนฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจีนชิงความได้เปรียบนะครับนำเข้าน้ำมันต่อเนื่องนะฮะหลังจากทั่วโลกวิตกเรื่องโควิดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับก็เห็นว่าจีนเนี่ยเฮ้ยเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยแล้วก็บริโภคเก็บกักตุนน้ำมันอย่างหนักหน่วงนะครับเพราะว่าได้ทีแล้วนะฮะต้องบอกกันว่าว่าประเทศอินเดียกับประเทศจีนเนี่ยสาเหตุหนึ่งที่บริโภคน้ำมันหรือนำเข้าน้ำมันเยอะเนี่ยก็เพราะว่าพื้นที่ติดทะเลเขามีพื้นที่ที่น้อยครับเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรที่บริโภคน้ำมันนะครับดังนั้นเนี่ยการนำเข้าน้ำมันก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่สำคัญนะครับและหากราคาถูกอย่างนี้เนี่ยต้องรีบกักตุนเข้าไว้นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับถ้าคุณได้ดูจากต้นทุนการผลิตน้ำมันของทางจีนเองเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบเก้าเหรียญ ต่อบาร์เรลนะฮะ ตอนนี้ซื้อถูกกว่าอีกนะครับ ซื้อน่าจะประมาณแค่ ยี่สิบ ผลิตเอง ยี่สิบเก้า ถูกไหม ซื้อดีกว่าไหมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ตักตวงแล้วก็กอบโกยน้ำมันเลยนะครับ แต่เนื่องจากสองประเทศนี้ผมก็ยังบอกว่าโอเคแหละก็เป็นประเทศผู้บริโภคน้ำมัน และเป็นประเทศที่แบบนำเข้าน้ำมันรายใหญ่นะครับ ซึ่งไทยเองก็คงจะ happy ไปด้วยกันนะฮะ แต่ผมจะจะบอกว่ามีคนที่ happy กว่านะครับ คนที่ยืนยิ้มอยู่หลังม่าน ยืนดูคนตีกันอย่างมีความสุขนะครับ นั่นก็คือประเทศเม็กซิโกนั่นเองครับจากการรายงานข่าวของบูมเบิร์กนะครับก็บอกว่าเม็กซิโกเนี่ยมีลาภลอยกว่า หก billion ดอลลาร์นะครับคือ หกพัน ล้านนะฮะตีเป็นเงินไทยเนี่ยคูณ สามสิบ เข้าไปก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านนะครับ หก สามสิบแปด ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านนะฮะเฮ้ยเม็กซิโกทำไมถึงทำกำไรได้ขนาดนี้นะครับเหตุผลก็คือว่าเม็กซิโกเนี่ยนะฮะได้ทำการประกันราคาน้ำมันเอาไว้ในรูปแบบของการ push option นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเทรดน่าจะเข้าใจดีนะฮะซึ่งเป็นการทำประกันที่ราคาสูงมากๆนะครับคือทางผู้นำของเม็กซิโกเนี่ยนะครับประธานาธิบดีแอนเดรสมานูเอลโรเปซโอบราดอร์เนี่ยนะครับก็มาบอกเลยนะว่าเขาได้ทำการ hedge หรือการทำประกันราคาน้ำมันเนี่ยกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับ หนึ่ง billion นะฮะซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่มหาศาลนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญเนี่ยมันคือ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เม็กซิโกนะครับ โอ้จะเรียกว่า แม่พี่ก็แม่นเหมือนกันนะเอาตรงๆนะครับลงทุนพันล้านเนี่ยได้กลับมา หกพัน ล้านเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยคุ้มค่าเลยนะครับถ้าเป็นคนนี้อาจจะบอกว่าอยากให้ตีกว่านี้อีกหน่อยนะครับอยากให้ดุดันกว่านี้อีกหน่อยหรือว่าอยากจะให้ทะเลาะกันกว่านี้อีกหน่อยยิ่งทะเลาะกันยิ่งราคาตกต่ำเขายิ่งกำไรจากราคาประกัน push option นั่นเองนะครับซึ่งเขาประกันราคาไว้ที่ สี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยราคามันก็ถูกลงเยอะเนาะก็ยิ่งส่วนต่างเท่าไหร่ก็จะเป็นกำไรขึ้นไปเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็พยายามเล่าให้ฟังให้ครบทุกมุมนะครับผมขอทวนทุกคนอีกทีหนึ่งว่าใครได้ใครเสียมากที่สุดนะครับกลุ่มแรกครับคนที่เสียหายนะครับคือคนที่ผลิตเยอะส่งออกต้นทุนสูงนะครับก็ได้แก่ประเทศแถวยุโรปนะฮะแล้วก็แอฟริกานะครับโดยเฉพาะไนจีเรียเนี่ยที่มีหนี้ในประเทศเยอะอยู่แล้วเนี่ยครับพอเกิดทั้งไวรัสเกิดทั้งราคาน้ำมันตกต่ำเนี่ยนะครับบึ้มเลยนะครับบึ้มเลยต้องทำการกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ถูกลดเรตติ้งนะฮะซึ่งก็น่าสงสารมากนะครับต่อมาก็เป็นประเทศอเมริกานะครับและก็บริษัทชินเหลียงของสิงคโปร์ที่มีความผิดพลาดเรื่องการเทรดทำให้ขาดทุนไปอย่างมหาศาลนะครับแปดร้อยล้านเหรียญนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เป็นอยู่ในกลุ่มของผู้เจ็บปวดจากสถานการณ์ละกันนะครับ ต่อไปครับกลุ่มกลางๆครับซึ่งเจ็บเล็กๆนะฮะแต่ก็มีอนาคตที่สดใสรอเราอยู่นะครับนั่นคือซาอุและก็รัสเซียนั่นเองครับเนื่องจากสองประเทศนี้เป็นประเทศที่มีต้นทุนค่อนข้างต่ำนะครับนั้นสู้อะไรได้นานมากประกอบกับเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ควบคุมสถานการณ์แล้วกันผมบอกอย่างนั้นเขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวตั้งตัวตีทำให้เกิดสถานการณ์อันนี้ขึ้นมานะครับความไม่ลงรอยของเขาเป็นชนวนเลยล่ะนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาตัดสินใจในการทำเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะมีการเตรียมพร้อมมาก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งก็เห็นภาพแล้วว่าทางรัสเซียเองก็มีแกบมีการเตรียมพร้อมมานานมากดังนั้นเนี่ยการกระทบเนี่ยเขาทนได้แน่นอนนะครับและนะฮะอนาคตสดใสของเขาคืออะไรครับอุตสาหกรรม shale gas shale oil ถ้ามีปัญหาไปเขาจะสามารถควบคุมราคาน้ำมันโลกได้ ง่ายดายขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับอาจจะเป็นข้อดีของทางกลุ่มนั้นแต่ว่าในทางผู้บริโภคอย่างเราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะแต่ก็อยู่ในกลุ่มของที่สองครับนั่นคือเจ็บเล็กๆแต่ว่าอนาคตสดใสนะครับต่อไปกลุ่มที่สามนะครับนั่นคือกลุ่มที่มีผลบวกนะครับมีความ happy ดีดานะหนึ่งก็คือคนที่บริโภคน้ำมันอย่างเยอะนำเข้าน้ำมันเยอะอยู่แล้วเช่นอินเดียกับจีนล่าสุดจีนก็นะครับโกยน้ำมันเข้าประเทศอย่างด่วนนะครับถูกขนาดนี้ไม่เอาก็บ้าแล้วนะครับสุดท้ายครับคนที่น่าจะ happy ที่สุดในโลกใบนี้เลยนั่นคือเม็กซิโกนั่นเองนะครับเนื่องจากว่ากำไรจากการทำ push option กว่าแสนแปดหมื่นล้านบาทนะฮะคือโอ้โหโหดมากอะต้องยอมรับอย่างนั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เม็กซิโกเองก็เป็นประเทศที่พ่อแง่แม่งอนนะฮะเรื่องของแบบไม่เอาไม่ยอมลดการผลิตนะไม่ให้ความร่วมมือของกลุ่ม โอเปก นะฮะใครจะรู้ครับว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาซัดกำไรกันขนาดนี้เขาก็เห็นคนตีกันก็แห่ดีใจเลยนะครับยิ่งตีกันเท่าไหร่ยิ่งกำไรมากเท่านั้นครับก็ต้องยอมรับว่าคนที่เป็นวางกลยุทธ์ของประเทศก็ค่อนข้างฉลาดแล้วกันนะต้องพูดอย่างนั้นครับแต่ทางกลับกันเนี่ยใครอะที่มารับผลขาดทุนของออปชั่นตรงนี้นะอันนี้ก็อยากให้ดูต่อไปนะครับโอเคก็จบแล้วสำหรับสถานการณ์โลกตอนนี้ว่าใครกระทบบ้างประเทศอะไรยิ้มประเทศอะไรเจ็บนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่แบบติดตามกันมาสำหรับผมเองก็ตั้งใจทำคลิปดีๆนะฮะอ่านข้อมูลเยอะมากนะขอบคุณทาง Bloomberg นะครับ oil price dot com นะครับ Worldmaker นะของคนไทยนะครับ Oil Trading by เค พี นะฮะแล้วก็เว็บไซต์ข่าวมากมายซึ่งผมบอกไม่หมดมันเยอะจริงๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยเนาะที่มานั่งฟังติดตามกันทุกวันนะครับและขอบคุณสำหรับคนที่เลี้ยงกาแฟผมด้วยนะครับซึ่งเงินค่าเลี้ยงกาแฟเนี่ยผมจะไปบริจาคอาหารให้กับคนที่ยากไร้นะครับคือผมนี่นะครับได้ไปคุยกับเพื่อนผมพี่ตั้มนะฮะเรื่องของการบริจาคอาหารในแต่ละวันเนี่ยคือหลายคนนะครับเป็นคนที่ไร้บ้านไปแล้วนะฮะคือไม่ได้มีเงินในการที่จะ เช่าบ้านด้วยซ้ำนะดังนั้นเนี่ยการที่เขาได้อาหารในแต่ละมื้อเหมือนการต่อชีวิตเขานะครับซึ่งผมก็ inspire มากก็เลยให้เงินเขาไปเลยนะครับซึ่งในเดือนนี้ผมบริจาคไปหลัก ห้าหมื่น บาทแล้วนะครับทั้งเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของอาหารนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่เลี้ยงกาแฟผมผมก็จะเอาเงินตรงนี้ไปช่วยในการเลี้ยงอาหารให้กับคนที่ยากไร้ด้วยนะครับขอบคุณคนหลายคนที่แบบให้ค่ากาแฟกันมานะก็หวังว่าจะได้ทำบุญร่วมกันนะครับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบและขอบคุณคนติดตามกว่า ห้าแสน คนด้วยนะฮะดีใจมากเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another.